คนนอกไปได้ไหมคะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษควรจะพกเงินไปเท่าไหร่คะเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วจะต้องทำยังไงคะ ห้องพักจะเป็นอย่างไรบ้างคะ มีพักเดี่ยวหรือว่าพักคู่ยังไงบ้าง
ที่พักนะคะที่พักจะเป็นระดับสามดาวค่ะแล้วก็พักเป็นห้องคู่โดยที่จะเป็นชายชายกับหญิงหญิงค่ะ
เขาจะต้องเตรียมข้าวของเครื่องใช้อะไรไปบ้างคะ
สิ่งของที่จะต้องเตรียมไปที่สำคัญเลยก็คือยาประจำตัวนะคะแล้วก็ขนมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสำหรับคนที่มักจะหิวบ่อยนะคะเงินกายและใจที่จะต้องพร้อมไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
แล้วมีรถรับส่งตลอดการเดินทางเลยไหมคะ
มีรถรับส่งตลอดการเดินทางนะคะโดยที่มีอาจารย์แล้วก็มีไกด์นะคะดูแลตลอดการเดินทางยกเว้นหนึ่งวันที่เป็น free day เท่านั้นที่ไม่ได้ใช้รถค่ะ
มีอาหารให้ครบทุกมื้อไหมคะ
อาหารนะคะก็จะมีเพียงแค่สี่มื้อเท่านั้นที่จะต้องเอ่อดูแลตัวเองนะคะนอกนั้นจะเป็นทางโครงการนะคะที่จะดูแลให้ทั้งหมดค่ะ
แล้วถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาในระหว่างการเดินทางจะต้องทำยังไงคะ
ทางโครงการจะมีประกันอุบัติเหตุณประเทศสิงคโปร์ให้อยู่แล้วนะคะแล้วอีกทั้งนะคะมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็จะมีประกันอุบัติเหตุกลุ่มให้กับนักศึกษาทุกคนอยู่แล้วส่วนในเรื่องของประกันสุขภาพนักศึกษาที่ร่วมโครงการเนี่ยสามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะคะด้วยตัวเองค่ะ
การใช้งานอินเทอร์เน็ตระหว่างการเดินทางจะต้องเตรียมอย่างไรคะ
นักศึกษาสามารถซื้อซิมเพื่อใช้อินเทอร์เน็ตในต่างประเทศจากเครือข่ายที่นักศึกษาสะดวกเลยค่ะ
จุดไฮไลท์ของทริปที่จะไปเนี้ยมีที่ไหนบ้างคะ
จุดไฮไลท์ที่เราจะพาไปนะคะคือการพาไปศึกษาดูงานนะคะที่มหาวิทยาลัยนันยาง University มหาวิทยาลัยระดับโลกของสิงคโปร์เลยนะคะ แต่เราจะพาไปที่อื่นที่ไหนอีกติดตามชมใน อี พี หน้านะคะ